ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ นางสาวสุพรัตน์ ประมวล ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี่ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมอ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ เกิดวันที่ เก้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า บ้านดอนหลี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลสมอ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติทางการศึกษา คุณวุฒิสูงสุด ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คุณวุฒิครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ การรับราชการ เริ่มรับตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก เมื่อวันที่ สาม เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง เมื่อวันที่ สาม เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี่ ตำบลสมอ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ อายุราชการ แปด ปี ห้า เดือน การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาล สาม ขวบ จำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอน หก กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้จัด หก กิจกรรมหลักของการจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัย โดยใช้นิทานเกมการศึกษา บทบาทสมมุติ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้มีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดดอนหลี่ ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำสถานที่ราชการ และปรับเวลาให้บริการประชาชนนอกเวลาราชการ ในวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์และวันอาทิตย์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้มีอำนาจในการถอนเงินฝากธนาคารและลงนาม สั่งจ่ายเช็คเงินฝากธนาคารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมอ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย เพื่อดำเนินการจัดหาหนังสือเรียน และส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี่ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี่ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับสำหรับจัดซื้อชุดอุปกรณ์สำหรับห้องเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ที วี จำนวน สาม ชุด สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจันโง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.สมสอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการคัดเลือกสื่อการเรียน การสอน วัสดุการศึกษา และเครื่องเล่นพัฒนาการเด็กประถมวัย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับสื่อการเรียนการสอน วัสดุการศึกษา และเครื่องเล่นพัฒนาการเด็กประถมวัย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี่ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอน ซึ่งมีหน้าที่ความรับผิดชอบตามมาตรฐานตำแหน่งของครูสายการสอน ข้าพเจ้ามีความตระหนักและพยายามที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนางาน พัฒนาเด็กให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพตามตามมาตรฐานการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาเด็ก โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นหลัก ทำให้วิเคราะห์เด็กตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ แล้วจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กให้เต็มศักยภาพความสามารถของแต่ละบุคคล ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานด้านวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนหลี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมอ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน และสถานประกอบการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการบริหารศูนย์ เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการศึกษาร่วมกัน การบริหารสังคมด้านวิชาการ ข้าพเจ้าได้รับบริการสังคม ด้านวิชาการ โดยจัดมุมผลงานเด็กให้ผู้ปกครองรู้ถึงพัฒนาการ ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานวิทยาฐานะ วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาปฐมวัย นำมาจัดการหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยสอนตามแผนและบันทึกผลหลังการสอนทุกครั้ง จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เด็กบรรลุ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อการเรียนการสอนที่เป็นของจริง หรือวัสดุที่มีในท้องถิ่น เข้าร่วมรับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่น พัฒนาด้านอบรม ด้านวิชาการ และการผลิตสื่อการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพภายใน พัฒนาคุณภาพเด็ก ดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนเป็นประจำทุกปี วัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กอย่างหลากหลาย ตามสภาพจริง และนำผลไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน จัดทำทะเบียนสื่อแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยนำเด็กไปแหล่งเรียนรู้ต่างๆในชุมชน เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกแหล่งเรียนรู้ด้วยตนเอง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษา และการจัดการศึกษา แล้วแต่กรณี ผู้เรียนมีพัฒนาการตามความถนัด และศักยภาพของแต่ละคน มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม ได้รับการพัฒนา ส่งเสริมคุณภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้อย่างน่าพอใจ